สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพิ่มสุขนิติสิงห์ อดีตผู้อำนวยการกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงคนแรก วันนี้จะขอมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง การจัดการเรียนการสอน การถวายงานและปฏิบัติงานของสำนักพระราชวัง รวมถึงการทำงานวิจัยและเอกสารที่เกี่ยวข้อง การจัดตั้งวิทยาลัย กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงจัดตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในมหามงคลวโรกาส ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี เพื่อรักษาศิลปวัฒนธรรมด้านงานช่างทองหลวง ช่างทองโบราณ ช่างเครื่องประดับอัญมณี และเพื่อดำเนินการซ่อมแซม ปฏิสังขรณ์ชิ้นงานโบราณที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง โดยการถวายงานพระบรมวงศานุวงศ์ตามที่ทรงมีพระราชประสงค์ และรวมถึงการได้รับมอบหมายจากสำนักพระราชวัง ในการนี้เลขาธิการพระราชวัง นายแก้วขวัญวัชโรไทย ได้แต่งตั้งคณะกรรมการประกอบด้วยผู้แทนจากสำนักพระราชวัง กรมอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ มหาวิทยาลัยศิลปากร กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม และสมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับ เพื่อจัดทำหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พ.ศ. 2538 โดยได้รับพระบรมราชานุญาตให้ใช้อาคาร3หลังในพระบรมมหาราชวัง การจัดการเรียนการสอน ทางวิทยาลัยได้รับความอนุเคราะห์จากคณะกรรมการสมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับ มอบวัสดุครุภัณฑ์และช่างผู้เชี่ยวชาญ รวมทั้งการให้คำแนะนำกับวิทยาลัยดำเนินการทั้งภาคเอกชน ครูภูมิปัญญา ด้านเครื่องเงินเครื่องทองโบราณ และครูช่างด้านช่างเงินช่างทอง ในอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ รวมถึงครูอาจารย์จากกรมอาชีวศึกษา จากมหาวิทยาลัย ซึ่งได้สอนวิชาต่างๆที่วิทยาลัยขอความอนุเคราะห์ วิทยาลัยได้เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ระดับปริญญาตรี รวมถึงหลักสูตรระยะสั้น และหลักสูตรเทียบโอนประสบการณ์ มีทั้งระบบปกติ ระบบทวิภาคี หลักสูตรสอนเด็กบกพร่องทางการได้ยิน หลักสูตรภาษาอังกฤษ สอนนักเรียนจากประเทศภูฏาน ระยะเวลา 90 วัน การถวายงานและการปฏิบัติงานซ่อมสร้างของสำนักพระราชวัง พ.ศ. 2538 ถึง 2550 วิทยาลัยได้ดำเนินการตามที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ทรงไว้วางพระราชหฤทัย และได้รับมอบหมายจากสำนักพระราชวัง เพื่อปฏิบัติงานในการซ่อมและสร้างงาน ปีพ.ศ. 2538 ถึง 2550 ตามลำดับดังนี้ ในปีพ.ศ. 2538 เป็นอนุกรรมการและเลขานุการ ในคณะอนุกรรมการดำเนินการจัดสร้างเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร 3 ฤดู ปี 2540 จัดสร้างพระโกศทองคำ บรรจุพระอัฐิสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ปีพ.ศ. 2542 จัดสร้างพระโกศทองใหญ่ จัดสร้างฐานพระโกศสมเด็จพระบรมราชชนก ปีพ.ศ. 2543 จัดสร้างพระพุทธมหาราชหอปริวัติ ซ่อมเชิงเทียนทองคำลงยาราชาวดี ซ่อมโต๊ะเงิน 12 โต๊ะ ปีพ.ศ. 2544 จัดสร้างเชิงชนวนแก้วเจรไนยหุ้มทองคำลงยาสี จัดสร้างพระทรงตักทองคำลงยาสี ซ่อมแซมและขัดล้างชุดโต๊ะเสวยวังสระปทุม ซ่อมบูรณะพระพุทธรูปเทพบิดร จัดสร้างแจกันสุริยะ ปีพ.ศ. 2546 ถวายงานวังสระปทุม ปีพ.ศ. 2547 จัดสร้างด้ามดาบพื้นบ้าน ชนิดเหล็กน้ำพีเงินสลักดุลชุบทอง ปีพ.ศ. 2549 บูรณะซ่อมแซมเครื่องราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จัดทำป้ายจารึกพระนามพระพุทธรูปสุโขทัย พระนาม พระพุทธบงกชปิยบริบาล พระตำหนักจักรีบงกช จัดทำภาชนะรูปดอกบัว ภายในจารึกพระนาม พระพุทธบงกชปิยบริบาล พระตำหนักจักรีบงกช ซ่อมฉัตรทรงพระโกศพระบรมอัฐิ เครื่องประดับ และการวิเคราะห์เพื่อการปฏิบัติงาน การซ่อมและสร้างกระบี่ฝักเงินบั้งทองบั้งเงิน การซ่อมกีทองคำลงยาสำหรับใส่ถ้วยพระโอสถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซ่อมหีบพระโอสถมวลเครื่องพร้อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ปี 2550 จัดสร้างพานเงินชุบทอง2ชั้นจำนวน 4 ชุดรวม 8 พาน จัดสร้างกระบะถมทองจำลองทองเหลืองจำนวน 34 ชิ้น จัดสร้างพานเงินกระไหล่ทอง เครื่องทองน้อย และเชิงชนวนกระไหล่ทอง จัดสร้างเครื่องประดับโขนละคร จัดทำเครื่องประดับงานออกแบบแฟชั่นของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ งานที่ดำเนินการทุกปีส่งกองงานในพระองค์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประกอบด้วย จัดทำชิ้นงานขันถมพร้อมถาด เงินหรือทอง จัดทำที่ตัดซองจดหมายรูปพระขันถมเงิน จัดทำที่คั่นหนังสือถมเงิน รวม 29 งานที่บันทึกข้อมูลขั้นตอนการทำงาน มีบางงานแยกย่อยอีกจำนวนหนึ่ง งานวิจัยและเอกสารที่เกี่ยวข้อง การจัดสร้างเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ชุดฤดูหนาว ชุดฤดูร้อน ชุดฤดูฝน การจัดสร้างพระโกศทองคำบรรจุพระอัฐิ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี การจัดสร้างพระโกศทองใหญ่ การจัดสร้างพระโกศสมเด็จพระบรมราชชนก การจัดสร้างพระพุทธมหาราชปริวัติ การซ่อมสร้างพระพุทธรูปเทพบิดร การจัดสร้างแจกันสุริยะ เอกสาร Golden Jubilee Royal Goldsmith College การซ่อมแซมและสร้างกระบี่ฝักเงินบั้งทอง การซ่อมกีทองคำลงยาสำหรับใส่ถ้วยพระโอสถและหีบพระโอสถมวลเครื่องพร้อม การสร้างพานเงินชุบทอง2ชั้น การซ่อมพระโกศพระบรมอัฐิณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง การจัดสร้างเครื่องประดับโขนละคร การทำวิจัยมาตรฐานอาชีพจำนวน 6 เล่มดังนี้ การพัฒนามาตรฐานอาชีพและการจัดระดับคุณวุฒิวิชาชีพ ช่างเครื่องประดับอัญมณี มาตรฐานอาชีพหน้าที่หลักหล่อตัวเรือนรูปพรรณเครื่องประดับ มาตรฐานอาชีพหน้าที่หลักประดับอัญมณี มาตรฐานอาชีพหน้าที่หลักการเจียระไนพลอยอัญมณี มาตรฐานอาชีพหน้าที่หลักผลิตงานเครื่องเงินเครื่องทองโบราณ มาตรฐานอาชีพหน้าที่หลักการจัดการธุรกิจเครื่องประดับและอัญมณี การศึกษาและรวบรวมภูมิปัญญาช่างเครื่องเงินชาวเขาเพื่อการอนุรักษ์ ต่อยอดและพัฒนาให้เป็นระบบสู่สากล การทำเครื่องประดับเงินของช่างเครื่องเงินเย้า หมู่บ้านขุนแม่บง อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย โครงการจัดทำเครื่องประดับเงินชุดแต่งงานแบบดั้งเดิมของชนเผ่าเมี่ยนหรือเย้า จังหวัดน่าน การทำเครื่องประดับเงินของชนเผ่าเมี่ยนหรือเย้า จังหวัดน่าน การจัดทำเครื่องประดับเงินของช่างเครื่องเงินเผ่าม้ง หมู่บ้านเข็กน้อย ตำบลเข็กน้อย อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ รายงานวิจัยการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ในโครงการส่งเสริมการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์สหกรณ์ ภายใต้โครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ปี 2546 เอกสารผ้าไหม Golden Jewelry Royal Goldsmith College Thailand 2003-2004 เอกสารผ้าทอลายขิด โครงการศึกษาและรวบรวมภูมิปัญญาดั้งเดิมของช่างเครื่องเงิน กลุ่มหัตถกรรมเครื่องเงินบ้านโชค หมู่บ้านขวาวศรีนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เอกสารชุดการเรียนการสอนหรือโมดูล หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น โครงการพัฒนาความรู้และทักษะช่างเครื่องเงินจังหวัดสุรินทร์ งานช่างประดับทองเครื่องเงินตะเกาหนึ่ง เอกสารชุดการเรียนการสอนหรือโมดูล งานช่างเครื่องประดับทองเงินสุรินทร์ตะเกาสอง เอกสารชุดการเรียนการสอนโมดูล งานช่างเครื่องประดับทองเงินสุรินทร์ประเกือมสอง การศึกษาและรวบรวมภูมิปัญญาช่างฝีมือ งานช่างทองโบราณ สุโขทัย เอกสาร Occupational Standard for Jewelry Making เอกสารการดำเนินงาน การจัดหลักสูตรระยะสั้นเพื่อพัฒนาบุคลากรจากสถาบันโซเล็กชูซัมประเทศภูฏาน 6 กรกฎาคมถึง 3 ตุลาคม 2549 รายงานการดำเนินโครงการจัดการศึกษาวิชาชีพ สาขางานเครื่องประดับอัญมณี ให้แก่เด็กนักเรียนพิการทางการได้ยิน มกราคมถึงธันวาคม 2550 เอกสารคุณค่าแห่งความทรงจำ พ.ศ. 2537 ถึง 2552 งานวิจัยเรื่องการศึกษาและพัฒนาองค์ความรู้งานยาสี จัดทำชุดสมรรถนะอาชีพ กลุ่มอาชีพช่างทองไทย TG บทบาทหลักอนุรักษ์สืบสานงานเครื่องเงินเครื่องทองโบราณ PI หน้าที่หลักผลิตงานเครื่องเงินเครื่องทองโบราณ PC การพัฒนาชุดสมรรถนะอาชีพช่างเครื่องเงินเครื่องทองโบราณ และไทย Needlework วิทยาลัยมีความมุ่งหมายที่จะทำให้เป็นสถาบัน ที่เป็นที่รู้จักโดยทั่วไป ในการอนุรักษ์ ปฏิสังขรณ์ สืบสานงานช่างทองหลวง งานช่างทองโบราณ เช่นเดียวกับงานเครื่องประดับอัญมณี ซึ่งวิทยาลัยเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาและอาจารย์ มีความรู้ความสามารถ มีสมรรถนะในฐานะช่างผู้เชี่ยวชาญ เพื่อความก้าวหน้าและได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ด้วยการดำเนินงานตามรอยเบื้องพระยุคลบาทตลอดไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์พีรยศแก้วปัญญาครับเป็นหัวหน้าแผนกวิชา ออกแบบเครื่องประดับอัญมณีครับของกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงวันนี้ ผมจะพามาเยี่ยมชมนะครับห้องพิพิธภัณฑ์ช่างทองหลวง ซึ่งเป็นห้องที่จัดแสดงผลงานของนักเรียนนักศึกษาของกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงนะครับซึ่งผลงานนี้ก็เป็นผลงานของนักเรียนนักศึกษาที่เรียนจบการศึกษาในระดับปวช ปวส แล้วก็ระดับปริญญาตรีนะครับโดยผลงานส่วนใหญ่ในห้องนี้นะครับก็จะเป็นผลงานที่อยู่ในวิชาโครงงานนะครับแล้วก็วิชาศิลปะนิพนธ์ โดยจะแยกเป็น2กลุ่ม2ประเภทหลักๆใหญ่ๆนะครับก็คือว่าเป็นกลุ่มงานที่อยู่ในสาขาวิชาช่างทองหลวงแล้วก็สาขาเครื่องประดับอัญมณีนะครับในกลุ่มงานของ สาขาวิชาช่างทองหลวงก็จะประกอบไปด้วยงานที่เป็นงานช่างทองซึ่งเป็นงานช่างทองที่เราได้รับการสืบสานมาจากงานช่างทองโบราณนะครับก็สามารถแบ่งประเภทของงานกลุ่มช่างทองหลวงเนี่ยออกได้เป็น5กลุ่มด้วยกันนะครับประเภทแรกก็คือว่างานกลุ่มเครื่องอิสริยยศนะครับเครื่องอิสริยยศนี้ก็เป็นผลงานที่นักศึกษาเขาได้ไปศึกษาตัวชิ้นงานจริงนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็ร่วมในการวิเคราะห์ว่าถ้าเราจะทำงานเครื่องอิสริยยศขึ้นมาใหม่นั้นจะต้องประกอบเป็นด้วยอะไรจะทำงานประเภทไหนขึ้นมา ก็จะมีผลงานประเภทนี้อยู่ด้วยคือประเภทที่1กลุ่มงานประเภทที่2ก็คือกลุ่มงานเครื่องราชูปโภคหรือที่เราใช้คำศัพท์สามัญชนทั่วไปหรือว่าชาวบ้านทั่วไปเราก็จะเรียกว่าเครื่องใช้ประเภทเครื่องใช้นะครับงานในกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นประเภทว่าเป็นข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ก็จะมีชุดพานพระศรีชุดกาน้ำพานรองนะครับก็จะมีผลงานที่เป็นพานรองในลักษณะต่างๆก็จะเป็นผลงานอีกประเภทหนึ่งที่เราได้สืบสานเป็นลักษณะของงานช่างทองหลวงนะครับในประเภทที่3ก็จะเป็นงานเครื่องสักการะบูชาซึ่งงานประเภทนี้นักเรียนนักศึกษาเราก็ได้แนวคิดมาจาก ได้เห็นชิ้นงานที่อยู่ในพระบรมมหาราชวังแล้วก็ชิ้นงานที่เราเห็นในสื่อต่างๆนักศึกษาก็ได้ไปถอดองค์ความรู้ออกมาแล้วก็สร้างชิ้นงานขึ้นมา ชิ้นงานที่เป็นเครื่องสักการะบูชาเนี่ย ก็มีวัตถุประสงค์ในการจัดทำก็คือว่าเอาไว้สำหรับในการจัดตั้งจัดแสดงแล้วก็เอาไว้เป็นพุทธบูชาในเรื่องของศาสนานะครับ ในเป็นผลงานประเภทที่3นะครับต่อไปครับเป็นผลงานประเภทที่4ก็จะเป็นผลงาน งานเครื่องตกแต่งนะครับผลงานนี้ก็วัตถุประสงค์ในการสร้างชิ้นงานก็คือเอาไว้สำหรับในการประดับพื้นที่ประดับตัวอาคารแล้วก็ประดับ ให้เกิดความงดงามแล้วก็เกิดความอลังการให้เห็นถึงความพิถีพิถันในการสร้างสรรค์งานช่างทองหลวงเรานะครับก็ยังได้เข้าไปมีบทบาทในกลุ่มนี้ด้วยนะครับแล้วก็งานประเภทที่5ซึ่งเป็นประเภทที่กว้างแล้วก็ใหญ่มากคือกลุ่มงานประเภทกลุ่มเบ็ดเตล็ดนะครับในกลุ่มงานประเภทเบ็ดเตล็ดเนี่ยก็ได้แก่เครื่องที่เป็นเครื่องประดับโดยทั่วไป แล้วก็เครื่องที่เอามาใช้เนื่องในวโรกาสต่างๆอย่างเช่นว่า เอาไปใช้นี่เป็นของที่ระลึกนะครับหรือว่าจะจัดสร้างขึ้นมาในโอกาสพิเศษ งานประเภทนี้ก็จะมีลักษณะกว้างๆไม่ได้ระบุโดยแน่ชัดว่าเอาไว้ใช้อะไรแล้วก็ใช้ได้เนื่องมาจากได้หลายโอกาส นี่คือลักษณะของกลุ่มงาน ช่างทองหลวงนะครับ ส่วนกลุ่มงานที่2นะครับที่เราได้จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับก็จะเป็นประเภทของกลุ่มงานที่เป็น งานเครื่องประดับอัญมณีเริ่มจากนักศึกษาได้ดำเนินการได้ไปหา concept ในเรื่องของการออกแบบนะครับหา concept ในการทำชิ้นงานโดยอาศัยแรงบันดาลใจที่เขาจะคิดขึ้นมาบางคนก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก ธรรมชาติบางคนก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะในยุคต่างๆก็มาผูกรัดกลั่นกรองนะฮะขัดเกลา ออกแบบชิ้นงานขึ้นมาพอออกแบบชิ้นงานมาก็นำมาสู่การสร้างสรรค์งานเครื่องประดับอัญมณีซึ่งวิธีการการสร้างสรรค์เครื่องประดับอัญมณีนั้นก็จะมีความหลากหลายมีทั้งใช้แนวคิดในการผลิตชิ้นงานโดยเอาอุตสาหกรรมเครื่องประดับอัญมณีมาใช้ในการทำชิ้นงาน ผลงานในชิ้นนี้ก็จะมีความหลากหลายมีมากมายหลายชิ้นซึ่งก็บางชิ้นก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัสดุจากธรรมชาติโดยเอา ไม้ตาลมาผนวกกับเครื่องประดับบางชิ้นงานก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากลวดลายที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติก็มาออกแบบมาสร้างสรรค์เป็นชิ้นงานขึ้นมา บางชิ้นงานก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก เอกลักษณ์ที่เป็นลวดลายไทยมาออกแบบเป็นชิ้นงานซึ่งการสร้างสรรค์ของชิ้นงานพวกนี้ก็จะมีความแตกต่างกันเอาเทคนิควิธีการในการประดับอัญมณีการสร้างงานรูปพรรณ การขัดแต่งรูปพรรณพวกนี้เข้ามาประกอบผสมผสานกันเข้าไปก็เกิดเป็นชิ้นงานใหม่ๆจึงนั้นเราเห็นว่าในห้องพิพิธภัณฑ์งานช่างทองหลวงนี้ก็จะมีผลงานที่หลากหลาย โดยเฉพาะที่เราจัดแสดงขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นผลงานของนักเรียนนักศึกษาที่ศึกษาอยู่ในกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงของเราทั้งหมดนะครับต่อไปก็จะเป็นผลงานของ อาจารย์ที่ทำหน้าที่สอนอยู่ในวิทยาลัยของเรา เราก็จะมีอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ มีภูมิปัญญาในเรื่องของการทำชิ้นงานช่างทองหลวงนี้ค่อนข้างสูง ยกตัวอย่างผลงานของอาจารย์วุฒิชัยวิเชียรศรีนะครับซึ่งท่านเป็น หัวหน้าแผนกสาขาวิชาช่างทองหลวงท่านก็จะมีผลงานสลักดุล ผลงานชิ้นนี้ท่านก็ใช้ระยะเวลาในการสร้างสรรค์ชิ้นงานก็ค่อนข้างนานเราเห็นว่าผลงานของชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นเอกชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งมีรูปแบบวิธีการในการสร้างสรรค์การสลักดุลโดยเฉพาะเน้นเทคนิควิธีการการสลักดุลนั้นใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็ใช้ประสบการณ์ในการทำชิ้นงานก็ค่อนข้างสูง ลำดับต่อมาก็จะเป็นผลงานของอาจารย์อาทรเตชะพนาลัยซึ่งผลงานของท่านก็จะเน้นในเรื่องของการทำงานเครื่องประดับโบราณแล้วก็เครื่องใช้ทั่วไปอย่างเช่นว่าหอยสังนะครับงานประเภทนี้ก็ถือว่าเป็นงานช่างทองโบราณที่หาผู้ที่สืบทอดแล้วก็ทำงานในประเภทนี้ก็ค่อนข้างยาก อาจารย์อาทรก็จะนำตัวหอยสัง ที่ได้รับมานะครับมาออกแบบลวดลาย แล้วก็สลักดุลลงยาสีแล้วก็บุเข้าไปในตัวชิ้นงานซึ่งรูปแบบในตัวหอยสังในแต่ละองค์นี้ก็จะมีความแตกต่างกันไปต่อมาซึ่งเป็นผลผลิตของทางวิไล นะครับวิไลเราก็ได้ผลิตบัณฑิตออกจบไปหลายรุ่น หลายคนนะครับคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดอีกคนหนึ่งที่เราได้ภูมิใจ ในตัวลูกศิษย์คนนี้ก็คืออาจารย์นิพนธ์ยอดคำปันนะครับเมื่อก่อนเคยรับราชการเป็นพนักงานสำนักพระราชวัง ที่กองศิลปกรรม ได้ทำงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทแล้วก็ทำการซ่อมดูแลบูรณะ งานช่างทองหลวงอยู่ในสำนักพระราชวังปัจจุบันนี้อาจารย์เขาได้ มาประกอบ ธุรกิจส่วนตัวคือเปิดร้านห้างหุ้นส่วนจำกัดกลุ่ช่างจำกัดนะครับก็ได้ทำงานเกี่ยวกับเครื่องประดับไทยโบราณซึ่งก็เป็นงานที่สืบสานเป็นลักษณะงานที่สืบทอดงานช่างทองหลวง มาจากอดีตนะครับก็จะมาสร้างสรรค์เป็นผลงานที่เป็นแนวอนุรักษ์ด้วยแล้วก็มีการสืบสานผลงานที่เป็นในเชิงของการพัฒนางานเครื่องประดับไทยให้ไปสู่ในระดับสากลที่มีรูปแบบของการออกแบบการทำชิ้นงานที่หลากหลาย บางชิ้นงานมีการสืบทอดวิธีการทำอย่าง เทคนิคโบราณบางชิ้นงานก็มีการพัฒนาชิ้นงานขึ้นมาใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับคนในยุคสมัยปัจจุบันซึ่งก็เป็นแนวทางหนึ่งที่เราได้สร้างตัวนักเรียนนักศึกษา สร้างผู้ที่จบการศึกษาจากวิทยาลัยเราให้มีองค์ความรู้ต่อไปในการพัฒนาชิ้นงานแล้วก็เป็นการสืบทอด งานช่างทองหลวงงานเครื่องประดับอัญมณีให้คงอยู่ สืบต่อไปครับ